ครั้งหนึ่งจิ๊บเคยท้อมากเลยไม่มีคนซื้อ
ใช่ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งไม่มีคนซื้อเลยนะฮะ
ตอนทำใหม่ๆอะเหรอคะ
ตอนทำแบบไม่มีคนซื้อไปตั้งขายที่ไหนก็ไม่มีใครเอา
ใช่ใช่ครับ
ขายถูกยังไงก็ไม่มีใครเอา
ไม่มีเลยครับ
ตอนนั้นอะ เพื่อนๆว่าไงบ้างพอเราเริ่มที่จะทำเป็นแบบเหมือน art toy เลยแบบนั้นตอนนั้นยังไม่มันไม่ดัง
โห คือคือผมเข้าใจตอนแรกผมเข้าใจว่าธุรกิจมันทำง่าย
อืม
อืม
เราขายอะไรที่เป็น limited น่าจะขายได้
อืม
แต่โชคดีที่ไปกู้เงินกับแม่
ใช่ใช่ใช่
ลองไปกู้เงินกับแบงก์อะล้มไปนานแล้ว
โอ้
ใช่ครับใช่ก็เลยอ่าจับพลัดจับผลูแค่ว่าวันนั้นมันมีงานที่ห้างห้างหนึ่งแล้วนะครับเขามาใช่ใช่เดอะมอลล์แล้วก็มาซื้อของที่ที่
เออ ที่เดอะมอลล์ป่ะ อืม
เอ่อที่ร้านนั้นที่ผมฝากของเขาขายแล้วเขาก็เหมาไปหมดเลยเพราะเขาบอกว่าอุ้ยคอลเลคชันนี้เขาตามหาที่ต่างประเทศไม่ได้มาเจอที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยมีกำลังใจตรงนั้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นลูกค้าฝรั่ง
เป็นลูกค้าฝรั่งเลยครับเขาแค่มางานอะไรที่ที่ที่จัดในห้างแค่นั้นเองครับ
อ๋อ แล้วบังเอิญเดินมาเจอสิอ่า
เป็นแบบลูก
ว่าของจิ๊บเนี้ยเหรอ
ของของเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับที่ฝากขายที่ที่ร้านเพื่อนพี่รุ่นพี่ที่
อืม
เมื่อก่อนตอนจิ๊บเปิดใหม่ๆมาออกแฉยังไม่มีใครรู้จักเลย
รู้จักนะ
ใช่
อืม
จิ๊บจะต้องจำได้จะบอกพี่มดจำได้ไหมพี่
เออ
อืม
มดช่วยผมหน่อยเถอะบอกว่าเออ
จำได้จำได้วันนั้นทำพิธีกรอยู่
ตอนนั้นผมเออตอนนั้นผมทำตุ๊กตาอีจิ๊บแล้วมึงมาเอาตุ๊กตาออกรายการกูแล้วใครจะดูล่ะ
เขาให้เรามาด้วยนะที่ตุ๊กตาเลยอะไรไทยๆอ่ะ
เออ
อ๋อ
เป็นไทยๆอ่ะ
อ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นทำควายเนี่ยแหละ
อ่
ใช่ใช่
แล้ว
า
ใช่ครับ
อะไรมายาลาบเลยว่าอะไรสักอย่าง
มีมีหลายๆแบบตอนนั้นเริ่มมีหลายแบบ
มีหลายแบบ
เออ
คือตอนนั้นจะเอาอะไรก็ได้แบบมอลลี่ยังไม่มีใครรู้จักลาบูบูใครยังไม่มีใครรู้จักอีพวกนี้
เออ
อ๋ออ๋อใช่ใช่จะ
เลย
อ่
ไม่มีเลย
ใช่ยัง
ลาบู
า
ใช่
พี่มด
ไม่มี
ใช่ใช่
ครับมาพยายามอธิบายใช่ไหมพี่มดครับ
เราก็ไม่เข้าใจ
ชื่อลาบูบูครับอีทิพอะไรคือบูบูเบอร์เบอร์กูไม่รู้จัก พี่พี่มาพยายามอธิบายใช่ไหมพี่มดครับตัวนี้ชื่อมอลลี่นะครับตัวนี้ชื่อพี่มดอยากใช้ออกแบบลาบูบูเป็นหน้าพี่มดก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
อ่ะ
อีมึงแล้วมึงใช้หน้ากูไปสับประหลาดทำไม
<laughs> มีเขี้ยวฟันห่างนะ
เออเป็นไง
เข้าใจปะ
เออ
ล่ะ
เออ
มึงผ่านไปกูจะไปรู้ไหมล่ะ
มีน้องทอยหัวเราะเลยอ่าพี่มดดำ
เออ
ตอนนั้นพ่อเขาจะถามไปแล้วลูกพี่มดดำ
พี่มดดำ
อ่าฮะ
ไม่รู้
เออถ้าทำไปนี่ราคาขึ้นเลยเนี่ย
ใช
จริ
่
เรามดดำเรา
งใช่ไหมครับเนี่ย
เออ
บู
พี่มดครับนี่คือเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออดีไซเนอร์คนที่ออกแบบลาบูบูจะมาเมืองไทยพี่มดมาไหมครับกูจะไปทำไมกูนอน
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วกูไปถ่ายรูปไว้กูกูนอน
เออเดวันนะวันแรกอะเนาะ
อีเจฟกูนอน
โหยตอนนั้นใครซื้อของในงานตอนนี้นี่เป็นล้านนะ
เป็นล้าน
อ๋อเหรอ
หรอ
ใครไปซื้อวันนั้นแค่ไม่กี่พันอะวันนี้ของมูลค่าคือปล่อยได้เลยเป็นล้าน
มี มีคนฮ่องกงบินมาตอนนั้นที่มาซื้อแพงๆจริงตอนนั้นภาพแค่ภาพวาดหลักหมื่นผมก็ตอนสมัยนั้นมันยังแพงมากนะ
อืม
อ่า
ไอ้ภาพวาดที่วาดตอนนี้
เป็นล้าน
เขาผมได้ข่าวว่าเขาขายประมูลไปน่าเกือบยี่สิบล้าน
เป็นล้าน
โอ้โห
โห ยี่สิบล้าน
เราพลาดอะไรไปวะมดดำ
ผม
ไม่ได้พลาดอีเก๋เนี่ยแหละพลาดเพราะอีเก๋เป็นคนประสานตอนนั้นน่ะ
เราพลาดอะไรไปอ่ะ
บ้านหลังนึงเลยอะ
ผมผมก็พลาด
จริง
เฮ้ย
เราไม่รู้จัก
เหมือนกัน
เออ
อืม
เราไม่รู้จักตอนนั้นตุ๊กตาพี่มดเอาไว้ครับสามพันบาท
จริง
อืม
รกบ้านกูจังเลยอะลาบูบูมีตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่มีมีไซส์ใหญ่มีไซส์ใหญ่
ตอนนั้นมีตัวใหญ่
อ่า
อืม
ๆ
โอ้โหไม่งั้นมดก็ได้แล้วปุ๊บปั๊บรับโชคแล้ว
มีหลายๆตัวใช่
อุ้ยตัวใหญ่ๆวันนี้อีกน็อตปล่อยก็ได้ตัวละสี่ห้าหมื่นแล้วเนาะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เกินเกินเกิน
เป็นแสนเหรอ
อ่า
เป็น มีถ้า limited มากๆแบบเหมือนใน shop มีคนเคยมาขอซื้อสองล้านกว่าบาท
จริงเหรอตัวหนึ่งเหรอ อี เอฟ ตัวเป็นล้านเหรอตัว
โอ้โห
limited อะเหรอ
เพราะมันมีแค่ตัวเดียวในโลกไงครับ
โอ้โห
อ่าใช่
แต่มันประมาณนี้เลยอะประมาณเมตรห้าสิบ
อ่าฮะ
ตัวมันสูงสูงเธอ
ไซส์ไซส์เกือบเท่าคนเลยอย่างงี้
ใช่ใช่ครับใช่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 
อ๋อตัวนั้นก็หลายล้าน
เท่าเด็ดอีอะ
อ่าเท่าแดดดี
ตัวเท่าแต่ดี
อ่า
เลยนะน้องจิ๊บตอนนี้กระแสไปทางไหนครับอะไรควรที่จะมองไว้ก่อนเลยตอนนี้
จริงๆผมมองว่าเอ่อถ้าเป็นผมนะครับ
อืม
เราเลือกเก็บที่เราชอบก่อน
โอเค
อืม
อืม
ถ้าเราชอบปุ๊บเอ่อนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ
อ่ามีความสุขแล้ว
ใช่แต่ถ้าคุณจะมองในการลงทุนก็เก็บของที่เป็น limited
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องเป็นของของของจิ๊บก็ได้ครับเป็นของแบรนด์อื่นก็ได้อะไรที่เป็น
อ่าอ่า ครับ
limited ยังไงก็มีโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้นกว่ากว่าทั่วๆไปอยู่แล้ว
อืม
โอเค
อืม
อ๋อมันก็จะมี limited edition ของเขา
ใช่ใช่ของผมเนี้ย limited ร้อยตัวมันเลย
อ่า
มันเลยราคามัน
ราคามันก็เลย
แต่อย่าง
เลยขึ้น
ขึ้น
ที่จิ๊บ
ใช่
แล้วเดี๋ยวในคอลเลกชันในประเทศไทยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะมีลาบูบูมีมอลลี่อะไรที่จะเป็นคอลเลกชันที่จะเกิดขึ้นมาอีกไหม
อืม
มีครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดือนเดือนนี้ก็จะมีศิลปินจากไต้หวันมาเดือนหน้าก็จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษก็คือ อ่ายังบอกไม่ได้แล้วกันฮะแต่เดี๋ยวรอติดตาม
แต่ก็คือใครเก็บทันก็เก็บ
ใช่แต่แต่ปลายปีนี้คือจะมีอีเวนท์ที่แบบใหญ่พอๆกับ ที ที อี เลยฮะเกิดขึ้นแค่นั้นเอง
ก็คือประเทศไทยจะเป็น hub เลย
จะเป็นงานแรกที่ได้ทำ
เราเห็นเนี่ย
ว้า
อ
ฮะเรามัว
ว
ืม
แต่ไปเห่อเมืองนอกเมืองนากัน
อืม
ความจริงคนถือลิขสิทธิ์อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยแหละ
อ่
ค่ะ
จ
า
ใน Southeast Asia
ริงๆใน Southeast Asia อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนเขาก็มาเมืองไทยที่พามาบ่อยมาก
อืมเราเราก็ไม่
ครับ
ไม่รู้เธอเรา
สนใจ
ไม่รู้
ก็ไม่รู้ไงเธอ
เออเออ
บางคนเราสนใจคนละแบบนะ
อ๋อเคยออกเคยไปออกครั้งนึงนี่ ศิลปินที่ออกแบบนั้นสเวนที่วาดคชาปติไง
อ่า
เออ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก